สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ก็มาตามต่อ สู้นี้ครับ สู้ดีหนึ่งดีสอง ก็ถือว่าเดินดีครับ งวดนี้ ไปที่แปดสอง ตัวชน ดีหนึ่งดีสองก็จะชนไปที่สอง จับคู่ก็ไปที่แปดสองตรงๆครับ สู้นี้ เอสชอบมากเลยครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สำหรับสู้นี้ ดีหนึ่งงวดนี้ก็จะได้เก้าครับ ตัวนี้ลบไปอีกหนึ่งตัวได้แปด ตัวนี้เพิ่มห้าก็จะได้สาม ตัวนี้เพิ่มเจ็ดก็จะได้ศูนย์ เพิ่มหกก็จะได้หก ตัวเนี้ย มันเพิ่มไปอีก ก็ตัวเนี้ยมันเพิ่มไปอีกแปดใช่ไหม แปดก็ต้องได้สี่ เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวได้ห้า อืม ก็สูตรที่สองก็จะได้สองครับ สามแต้มได้ห้า สามแต้มได้แปด สองแต้มก็ได้ศูนย์ และสามตัวนี้ สามแต้มใช่ไหม เอ เดี๋ยวแอดดูก่อนนะครับ ตัวนี้เพิ่มสาม เพิ่มสามได้แปด เพิ่มสองก็จะได้ศูนย์ อืม เพิ่มอีกตัว ได้หนึ่งตัวนี้หนึ่งครับไม่ใช่สามครับ หนึ่ง ตัวนี้เพิ่มสามก็จะได้สี่ ลบอีกตัวได้สาม ก็ต้องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไอจะดึงสองสูตรนี้ไปครับ ก็ได้ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยครับงวดนี้เราจะคัดเลือกเอา ตัวชนจากสองสูตรนี้ เก้าไม่มี แปด ก็จะชนไปที่แปด สาม ศูนย์ หกสี่ห้า สี่แล้วก็ห้า โอเคครับงวดนี้ ก็จะได้ห้าตัวครับภายในห้าตัวนี้ ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งครับ เอฟ ซี สำหรับงวดนี้เราก็จะเอาอย่างนี้ ก็คือเราใช้ชุดคงที่ครับเดี๋ยวอาจจะดึงชุดคงที่มาตรงนี้ครับ ก็สำหรับชุดคงที่เราก็ได้ดึงมาตรงนี้ครับ เอฟ ซี งวดนี้ เราใช้ชุดคงที่ครับ ชุดคงที่ของเรางวดที่ออกแปดสองก็ถือว่ามาที่ตรงๆเลยครับงวดนี้ งวดนี้เราจะใช้อย่างนี้นะครับก็คือเราจะเอาแปดสามศูนย์สี่ห้ามาคัดเลือกตัวเนี้ย หกศูนย์หกเก้าหกเก้ามันไม่ติดชุดนี้ เราก็จะตัดออกเลยนะครับ หกสองไม่ติด เจ็ดศูนย์ติดศูนย์เจ็ดหนึ่งไม่ติด เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง หกหกก็ไม่ติด แปดแปดเจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ดหกสาม หกห้าเจ็ดสี่ สามเจ็ดแปดห้า มันก็จะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ เอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ตัว อืม เดี๋ยวแอดดูก่อนนะครับยังอีกตัวใช่ไหม ยังตัวเนี้ย สี่ศูนย์ สี่สี่ สามสาม และหนึ่งหนึ่งครับ สี่ศูนย์มันติดศูนย์ติดสี่สี่สี่สามสามหนึ่งหนึ่งมันติด ภายในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตัว สิบห้าตัวนี้ต้องมาครับตัวใดตัวหนึ่งครับแต่ไม่รู้ว่าคือตัวไหนจะมาครับ เอฟ ซี เราก็จะเอาสูตรนี้ มาเพิ่มอีกครับ แอดก็จะใช้สูตรนี้ต่อครับ เอฟ ซี สูตร ดี หนึ่ง ดี สอง ชนกับสูตร เอ ครับ งวดนี้ก็ถือว่าไม่มา งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หกจ้าสองสู้วันนี้ก็จะชนไปที่แปดเม็ดเดียวเลยครับ เดี๋ยวเอ็กก็จะดึงสูตรนี้ไปครับ เราก็ได้ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ ดี หนึ่ง ดี สอง และตัวนี้ก็คือสูตร เอ จ้าสองสู้ก็ถือว่าชนไปที่แปด ถ้าเราให้เด่นไปที่แปดก็คือจะไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดแปด แปดห้า ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่นี้ แอดว่าแปดสองตัวเนี้ยน่าจะไม่มาอีกนะครับถ้างั้นเราก็จะให้เด่นไปที่แปดห้า แปดแปด แปดหนึ่ง แปดศูนย์ สามคู่นี้ เดี๋ยวแอดก็จะดึงหลักสิบบนสองสู่มาตรงนี้ครับ เอฟ ซี ก็จะตามต่องวดนี้หลักสิบบนสองสู่ครับ เอฟ ซี งวดนี้ก็ถือว่าไม่มานะครับ แต่ไปสู่ที่หนึ่งไปที่แปดนะครับ วันนี้จะสองสู้มันก็จะชนไปที่หนึ่งสี่ แปดศูนย์ เดี๋ยวเอ็กก็จะดึงสองสู้นี้และตัวชนตัวนี้ไปครับ เราก็ได้เกียร์มาตรงนี้เรียบร้อยครับสิบบนสองสู้ หนึ่งสี่แปดศูนย์โอเคมันก็จะตรงแล้วนะครับ เราก็จะมาหาอย่างนี้ครับ เอฟ ซี ก็จะเริ่มไปที่หกศูนย์ ในหลักสิบของเรามีศูนย์งั้นก็จะไปที่ศูนย์หก ถ้าเราเอาอย่างนี้มันก็จะเอาตรงๆนะครับ เอฟ ซี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ก็ศูนย์แปด และแปดศูนย์ด้วยครับก็เนื่องจากหลักสิบของเรามี แปด ศูนย์ แปดหนึ่ง และหนึ่งแปด แปดสอง แปดแปด ห้าเจ็ดไม่มีหกสามก็ไม่มี หกห้าไม่มี สี่เจ็ด งั้น ก็ต้องไปที่สี่เจ็ดก็เนื่องจากหลักสิบของเรามีสี่ สามเจ็ดไม่มีแปดห้า โอเคครับ อืมยังตัวเนี้ยสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ และศูนย์สี่ ก็เนื่องจากมันมีสองตัวครับสี่สี่ สามสามไม่มี ก็จะมีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ สามสี่สิบสองสิบสามคู่ ชุดตรงๆครับ เอฟ ซี ถ้ามันเอาอย่างนี้ครับ เรามาสังเกตอย่างนี้ต่อครับ ถ้า ตัว ดี หนึ่ง ดี สอง ก็จะชนไปตัวนี้ใช่ไหม และสู่ A ก็คือตัวเนี้ย จะสองสู้มันชนไปที่แปดถ้าเราให้เด่นไปที่แปด ถ้างั้นวันนี้แอดว่า หลักสิบของเราก็มีแปดด้วยนะครับ ตัวเด่นของเรา น่าจะไปที่แปดศูนย์ เออแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสองแอดว่าน่าจะไม่มานะครับก็เนื่องจากงวดก่อน มันออกไปที่แปดสองใช่ไหมแอดว่างวดนี้ น่าจะไม่มาครับแต่ถึงยังไงก็ต้องเอาติดไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ก็จะไปที่แปดแปด และแปดห้า ก็จะมีแค่นี้อืม แล้วให้ เอฟ ซี มาสังเกตอย่างนี้ครับก็คือเราจะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวกัน ตัวกันเราก็จะยึด ละสิบ ตัวเนี้ยสองเจ็ดหนึ่งสี่สาม ศูนย์แปดตัวเนี้ย ถ้าเรายึดตัวเนี้ยเป็นละสิบ ทำไมเรายึดตัวเนี้ย ก็คือสู้นี้มันเดินดีครับ เอฟ ซี ก็จะไปที่หกศูนย์ไม่มีนะครับหกศูนย์นะ ก็เจ็ดศูนย์ ถ้าชุดนี้ไม่มา ก็จะไปที่เจ็ดศูนย์นะครับตัว กันของเรา ตัวกันนะ อืม ก็ ศูนย์แปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง มีแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะห้าเจ็ด งั้นก็ต้องไปที่เจ็ดห้า นะครับ เอฟ ซี งงไหม เจ็ดห้า หกสาม งั้นก็จะไปที่สามหก แอดจะเอาชุดตรงๆเลยครับ สามหก หกห้า ก็ไม่มีอยู่ในชุดนี้สามเจ็ด อืม สามเจ็ด และเจ็ดสาม ก็คือตัวเนี้ยมันมีสองตัวนะครับ แปดห้าเอาอะไรครับศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์เอาตัวเนี้ย แล้วก็ไปที่สามสาม มีครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามหกสิบแปดสิบเก้าชุด ถ้า ชุดคงที่ของเรายังเดินต่อชุดนี้มาแน่ๆครับและ ตัวชน สู่ A เลสองสู่ ดี หนึ่ง ดี สอง ชนไปที่แปด ให้เข้าใจว่าเราเด่นไปที่หนึ่งสองสามสี่คู่นี้ครับ เอฟ ซี ก็มาดูอีสู้นี้ ก็ดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้ เราใช้สองสูตรครับ ก็คือสูตรเก่ามันใช่สูตรใหม่ครับ เอฟ ซี สูตรนี้ก็จะผิดไปหนึ่งสองสามสี่สี่งวด ยี่สิบแปดงวด มันผิดไปสี่งวดครับ เอฟ ซี ก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบเก้าจะสองสูตรวันนี้ก็จะชนไปที่เก้าและหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะดึงไปอีกทีครับ ถ้าเราให้เด่นเก้าและหนึ่งสูตรนี้ เรามาสังเกตตัวเนี้ย มันก็จะไปที่แปดหนึ่งนะครับ อืม แปดหนึ่งนะ ถ้างั้นคู่เด่นของเราก็จะมีแค่คู่เดียวก็คือแปดหนึ่งเม็ดเดียวนะครับ เอฟ ซี เออ อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเอสสรุปมาได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอสจะมาสรุปอีกทีว่าจะได้ชุดไหนนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบแนวทางของเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เอสหน่อยครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจนั่งคิดสู้หวยให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สำหรับงวดนี้ก็โชคดีครับ